สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาที่ Lifepoints กันอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่คลิปล่าสุดสอนการเติมเข้า เอ่อ เข้า Wallet นะ จาก Lifepoints ก็มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ถามกันมาเยอะมาก คำถามแรกก็คือว่า ยังสมัครได้ไหม ยังสมัครได้นะ สมัครได้ สมัครได้ตลอด คำถามที่สองคือว่าแล้วเราจะไปหาจากไหน การสมัคร Lifepoints ให้เราเข้าไปที่ Google หรือไม่ก็ Safari ของเรา เสร็จแล้วพิมพ์ไปว่า Lifepoints ให้มันขึ้นหน้าตาแบบนี้ เนี่ย หน้าตา Lifepoints แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ทำการกดสมัครสมาชิก ในการสมัคร Lifepoints ครั้งแรกเราก็จะได้รับคะแนนฟรีอยู่ที่ สิบ คะแนน ส่วนคำถามต่อไปก็คือว่า แบบสอบถามมันมาบ่อยไหม แบบสอบถามไม่สามารถตอบได้ว่ามันจะมาบ่อยหรือไม่บ่อย ในบางวันก็มี สามสี่ อัน ในบางวันก็ไม่มีเลย อีกคำถามหนึ่งถามว่าแล้วเราจะดูยังไง คือ Lifepoints นะคะ เวลามีแบบสอบถามเข้า เขาจะแจ้งมาทางเมล หรือถ้าเราไม่อยากรอเมลก็ให้เราเข้ามาเช็คในหน้าเว็บตรงนี้ได้เลย นี่มันจะขึ้นแบบนี้ นี่ มันจะมีบอกเลยนะคะว่าเราจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณกี่นาที และเราจะได้รับคะแนนเท่าไหร่นี่ประมาณนี้ ส่วนคำถามล่าสุดที่เพิ่งได้มาก็คือว่าเขาคอมเมนต์มาเสร็จแล้วเขาก็เอา เอ่อเขาเรียกอะไร เอาข้อความที่เอ่อระบบแจ้งในตอนที่เราแลก เขาก็ไปคอมเมนต์เสร็จแล้วเขาก็ถามว่าตกลงยังไง คือก็บอกไปแล้วว่าเขาเพิ่งแลกนะ แล้วก็ของรางวัลยังไม่เข้า ก็มาถามว่าตกลงยังไงก็เลยไม่รู้จะตอบยังไง เสร็จแล้วเขาก็ถามกลับว่าก็แค่อยากรู้ว่ามันถอนได้ไหม คือถ้าดูคลิปนะคะ นุกก็จะบอกอยู่นะว่า เออ มันถอนได้เพียงแต่ว่าเราต้องใช้ระยะเวลาในการรอนิดนึง การที่เราจะแลกเข้า True Money Wallet เราจะต้องรอประมาณไม่เกิน เจ็ด วัน ในบางคน สี่ วันก็ได้ บางคน ห้า วันก็ได้ แต่โดยรวมๆก็คือว่าไม่เกิน เจ็ด วัน เดี๋ยวเขาจะส่งรหัส สิบ ตัวมาให้เรา เราก็กดคัดลอกรหัสแล้วก็เอาไปเติมใน Wallet ซึ่งการเติมมีเติมให้ดูแล้วว่าเติมยังไง ส่วนการแลกของรางวัล หลายคนก็ยังสงสัยว่าแลกยังไง ก็เนี่ยให้เรากดที่แลกรางวัล เอ่อ พอเรากดที่แลกรางวัลเสร็จ เขาจะขึ้นของรางวัลต่างๆให้เรา ถ้าเราอยากจะแลกเข้า True Money Wallet นี่นะคะ เราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วตรงนี้ นี่มันจะมีมูลค่าบอกนะว่า True Money Wallet ถ้าเราแลก หนึ่งร้อย บาท เราจะใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน เราก็กดเข้าไป เสร็จแล้ว นี่ให้เรากดที่คำว่าใช้คะแนน Life Point เลย พอเรากดที่คะแนน Life Point เลยเสร็จ อ่ะ ให้เรากดตรงนี้ ใช้คะแนนสะสม Life Point เสร็จแล้วเขาให้เราสร้างที่อยู่ การสร้างที่อยู่ก็คือว่า ถ้าบางคนเลือกของรางวัลแบบกระดาษ ไม่ว่าจะเป็นการแลกบัตรกำนัลโลตัสหรืออะไรก็แล้วแต่ อันเนี้ยเราจะต้องใส่ข้อมูลที่มัน เป็นจริง ข้อมูลที่สามารถรับของรางวัลได้ แต่ถ้าเราแลกเป็นของ True Money เราจะใส่แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ หรือแค่คร่าวๆก็ได้ สำคัญก็คือว่าอีเมลนะคะ ตัวนี้รู้สึกว่าอีเมลเขาจะขึ้นปกตินะ มันจะขึ้นเองอัตโนมัติ แล้วก็กรอกข้อมูลให้มันครบ เสร็จแล้วกดยืนยัน หลังจากนั้นเราก็รออีเมลยืนยันการแลกของรางวัล แค่นี้เองค่ะ การแลกของเขาไม่ยุ่งยาก คลิปนี้ขออนุญาตไม่แลกให้ดูละกันนะ เพราะว่า เออสอนแลกไป ก็บ่อยแล้ว แต่หลายคนก็ ก็ยังมีปัญหาอยู่ อาจจะว่า คุณเข้าไม่เห็นคลิปที่สอนการเติมเงิน แล้วคุณไม่ได้เลื่อนดูหน้าโปรไฟล์ช่อง การเลื่อนดูหน้าโปรไฟล์สำคัญนะคะ เพราะว่า อย่างน้อยคุณก็ยังรู้ว่า เออการแลกมันเป็นยังไง เพราะว่าในคลิปบางคลิปมีสอนการแลกไป ก็เลื่อนลองเลื่อนดูนะคะ มัน มันมีประโยชน์นะ มีประโยชน์จริงๆ ยังไงก็ดูคลิปนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจ เพราะว่าจะพยายามสอนให้มันละเอียดที่สุด ใครที่ ใครที่ชอบอ่ะก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงแล้วกันนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน ส่วนใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถเว้นมาพูดคุยกันได้ หรือว่าใครที่แลกได้เท่าไหร่แล้วก็ เอ่อมาพูดคุยกันได้เหมือนกัน อย่างคอมเมนต์ล่าสุดมีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาแลกไปได้ประมาณ สี่ร้อย แล้วนะคะสำหรับตัวนี้ฟรีนะคะ ฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว แล้วก็ไม่ต้องแนะนำเพื่อนด้วย ทำเองถอนเอง จะได้ไม่ต้องมีปัญหาว่า เอ่อแนะนำเพื่อนเท่านั้นถึงจะถอนได้ อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะคะ ไปค้นหาเองนะ Lifepoints ค้นหาที่ Google หรือไม่ก็ Safari แล้วก็ทำการกดสมัครได้เลย คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับ การบอกโดยรวมของ Lifepoints ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ